นั่งเห็นตัวไหนก็คือตัวนั้นเลย
ที่อยู่ที่ภาคเหนือใช่ไหมครับ
อยู่ที่ภาคเป็นเลข7
ครับมันไม่
เลข6
ได้เป็นเลข9เนาะ
ใช่แต่ว่าหวยมันขึ้นสลับกันตำแหน่งกัน ตัวหน้าไปตัวหลัง
อืม
เลข7เนี่ยมันเป็นตัวหลังเลข6ไปอยู่ตรงกลาง แล้วมันก็สลับไปสลับมา หามแน่นอน
ครับ
ถ้าขึ้นอย่างนี้เลขหามแน่นอน จะรู้เลยว่าต้องงวดนี้จะเป็นเลขหาม
ครับ
สวัสดีลูก
สวัสดีครับวันนี้ก็ได้เดินทางมาหลังหวยออกนะครับ สนทนากับอาจารย์ก็ งวดที่แล้วก็คือเข้ามาเดิมอาจารย์เนาะ
ที่เขา
เข้าเหมือนเดิม
เข้ามาเดิมอ่ะ
งวดที่แล้วนี่เข้าเหมือนเดิม เข้าก็ เลข6แต่ว่าเอาจริงเอาตรงๆเนาะ จานี่นอนมีคนมากระซิบในหูเลยแหละมาบอกว่าหวยเลขล่างจะออก16จะออก16อาจารย์ก็ไปสุรินทร์กับ
อ๋อ
ตาอุ อาจารย์ก็คงบอกว่าตาอุอาจารย์ฝันนะว่ามีคนมากระซิบบอกว่าหวยจะออก16นะ ตาอุก็หัวเราะอาจารย์ก็หัวเราะ ไม่ใช่มันจอจริงๆอาจารย์ก็ว่าอย่างนี้เลขมันคูนะมันดังเกินนะเขาไม่ขายเลยแถวบ้านอาจารย์ว่า
อืม โอ
ค่ะ
อย่างนี้
้
ทีนี้ก็ ตาอุอะไรก็ หัวเราะอาจารย์ก็เอ๊ะถ้ามันจ่อ62อาจารย์เลขอาจารย์อ่ะเราเชื่อมั่นนะเพราะว่า เห็นเป็นเลข6ยังไงก็6แน่นอน เห็นอาจารย์ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี
ค่ะ
ครับอาจารย์
6 ซื้ออะไรก็ได้มี6ก็61
เต็มเต็มเลยนะคะหก
แต่มีลูกศิษย์ที่มหาอาจารย์ เป็นคนปางกู อาจารย์บอกว่ามี6 6116อาจารย์ จิ้มอยู่นี่เลย
ค่ะ
ตัวละหมื่น
อืม
ซื้อก่อนหวยจะออกหลายวันมาก
ค่ะ
เป็นยังผิดหวังกับอาจารย์ที่767นะอาจารย์ที่จริงเนาะเสียดายนะ
เนาะ
ใช่ 767ก็
ถ้า
ค่ะ
จะ 797นี่ก็
3ตัว
ค่ะ
รวย
เต็มเต็มเลยเนาะค่ะ
779 797อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
รวยทั้งแผ่นดินเลยเด้อนี่ถ้า
รวยทั้งแผ่นดินรวยทั้งประเทศเลยเนาะ
เปลี่ยนจากเสียวทั้งแผ่นดิน จะเป็นรวยทั้งแผ่นดินถ้า
รอยทั้งแผ่นดิน ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเลข6ก็ยัง
767 มา
ค่ะ
แสดงอภินิหารให้เห็นอยู่
ค่ะ
ครับ
ก็งวดหน้าอาจารย์คิดว่า0 ถึง 9เราต้องมาในนั้น ต้องมาแน่นอน
ค่ะ
ต้องมาแน่นอน ก็ สถิติอาจารย์ไม่พลาดนะ ถ้าเกิดว่าอาจารย์เนี่ยจะบอกว่าเลขไหนจะมาก็คือเลขนั้นมาเลย
ค่ะ
แต่ส่วนมากจะอยู่หลักสิบ อาจารย์จะเห็นเหมือน8ก็อยู่หลักสิบ6ก็อยู่หลักสิบ งวดนี้6ก็อยู่หลักสิบก็61ก็ไม่พลาด ต้อง บอกก่อนว่า สำหรับลูกศิษย์ของอาจารย์เนาะทุกคนนะต้องอาจารย์ต้องบอกก่อน
ครับ
ค่ะ
ว่าถ้าใครที่จะเสี่ยงโชคก็ คือก็ต้องไปเหมือนกับว่าไปทำเอาไปหมุนเอากลับกันเอาเองส่วนมากอาจารย์ก็จะให้
ค่ะค่ะ
เป็นแนวทางอาจารย์
เป็นแนวทางอาจารย์ก็จะให้ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่
ค่ะ
ให้แคบๆ แต่งวดหน้าไม่แคบนะ ให้กว้าง เพราะว่าให้แคบมากก็เดี๋ยว
ผิดหวังอีก
ผิดหวังอีก ก็ถือว่าเราตัวเด่นได้มาแต่ว่าเราเจาะก็ยังไม่แตก
ค่ะ
ค่ะ
ตัวลูกวิ่งนี่มาเต็มร้อยเต็มล้านเลยเนาะครับเนาะ
ตัวเด่น มาเต็มๆก็ลูกศิษย์ได้หลายคนไปวิ่งแล้วก็หวยลาวของอาจารย์ก็ออก
ครับ
ค่ะ
62ก็มา62ตรงๆ
ครับเมื่อสักครู่นี้มาคุยสนทนากับอาจารย์ก่อนที่อาจารย์จะบอกอาจารย์บอกว่ายังไม่ชอบแต่ว่ามี เห็นแวบๆสองนะ
ใช่อาจารย์เห็นด้วยเลข2แต่ว่า
แต่ว่าอาจารย์ไปจุดธูป ปู่ท้าวเวสสุวรรณด้านมาสองสองเบิ้ลเลย24เลยอันนี้เป็นหลักฐานมีใน FC เนี่ย ก็ยังแปลกเนาะอาจารย์เนาะอันนี้คือ
ก็ยังแปลก
เป็นแนวทางใน FC คืออาจารย์ยังไม่ปล่อยหรอกเพียงแต่ คือแค่เลข แวบๆสอง นะครับอาจารย์บอกว่างวดนี้นะครับแวบๆสองแต่ยังไม่ปล่อยนะครับว่า รอนั่งสมาธิอาจารย์
นั่งสมาธิ
แล้วพูดก่อนที่อาจารย์จะจุดด้วยซ้ำไป
พูดก่อนนะนี่
อาจารย์เห็นแวบๆสอง
เห็นแวบๆสอง
อาจารย์พูดก่อน
แต่ทำไมสองเบิ้ลมาเลยนี่ครับ
อันนี้ไปจุดให้กับผู้ที่มาบวงสรวงเมื่อกี้อ๋อมาแก้บน
แก้บน
ค่ะ ก็ตรงกันเลยสอง แวบๆสองสองมา
แวบสองนะครับ FC นะครับเป็นแนวทางว่าใครชอบก็ จัดไปไม่แน่เนาะอาจารย์
จัดไป
จากที่ชอบสองก็อาจจะมาเลยก็ได้เราเน้นเราติดตามไปเรื่อยๆนะครับ
รอติดตามสำหรับใครที่จะเดินทางมาหาอาจารย์ ก็ที่อยู่ก็
วันนี้
ค่ะ
ตามนี้เลยที่อยู่
อาจารย์ ครับ
ถ้าจะมาแนะนำให้มาหลังวันที่20ดีกว่าอาจารย์แนะนำให้มาหลังวันที่10ใครมาไม่ได้ก็รอใกล้ๆวัน ติดตามทุกช่อง รอใกล้ๆวัน ติดตามอาจารย์
ครับ
แล้วก็ทั้งใน TikTok แล้วก็ใน
YouTube
YouTube
เพจด้วยอาจารย์
เพจด้วย
ค่ะ
ติดตาม
อีเดอร์ที่ยูอาจารย์นะครับ FC นะครับตามนี้นะครับ
อันนี้ที่อยู่ของอาจารย์
บางทีบางคนบอกดูไม่ทันนะครับนี่
บางคนบอกอาจารย์ว่าต้องกดย้อนคลิป ใหม่
ครับ มา
ดูใหม่หลายรอบกว่าจะได้ที่อยู่กว่าจะได้มาได้ก็กว่าจะจดได้อันนี้ก็
ค่ะ
แคปหน้าจอเลย
ค่ะ
ง่าย
ดูแคปหน้าจอไว้ได้
ค่ะ
FC นะครับ
แล้วก็แคปหน้าจอไว้เลยสำหรับใครที่จะมาแคปหน้าจอไว้
ครับเดี๋ยวดู
ง่ายกว่า
เครื่องหนึ่งก่อนครับ ฟังนี้ด้วยนะมีสองเครื่องก็เลยต้อง ไปดูทั้งสองเลย FC เด้อแคปหน้าจอจ้ะ
เก็บหน้าจอ
แคปหน้าจอ
ก็ดีใจกับคนถูกแล้วก็ ไม่ต้องใครที่ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปเสียใจ งวดหน้ายังมี
ดูตรงนี้ด้วยอ่ะฟังนี้ด้วยอย่าลืมนะครับ วันนี้นะครับอ่ะ ลืมอ่ะ โอเคอ่ะประโย
เอาดูนะ
ครับก็ดีใจกับคนถูกเลขนะครับหลาย
อันนี้
อันนี้น่าจะ
ค่ะ
ทั่วประเทศน่าจะไม่หาซื้อไม่ได้แล้ว
ค่ะ
โอ้
อันนี้คือล่วงหน้านะแต่ว่าสำหรับอาจารย์คือ
ล่วงหน้า
อาจารย์ไม่กล้าไปการันตีว่าหวยไหนจะมาไม่มา
ครับพิมพ์ว่ารอให้หน่อย FC พิมพ์มารอนะครับวันนี้อาจารย์แซมครับ
แต่ว่าอาจารย์จะเชื่อมั่นในเลขที่อาจารย์นั่งสมาธิเห็น ถ้าอาจารย์นั่งสมาธิเห็นปั๊บ ตัวเลขนี้ขึ้นมาสีแดงเลยเหมือนว่าเมื่อกี้ขึ้นหกขึ้นมา
ครับ
สีแดงแดงเลยนะ
สีแดงเลยลูกนั่งสมาธิขึ้นมา ถ้าอาจารย์เห็นตัวไหนก็อาจารย์จะมีความมั่นใจกับตัวนั้น แต่ก็ให้ลูกศิษย์ไปจับไปหลักกันเอาเองเพราะส่วนมากสถิติที่อาจารย์เคยบอกหวยมา อาจารย์เนี่ย ให้หวยถูกมาประมาณ2 ปีแล้วนะ
2 ปีแล้วอ๋อ
ปีแล้ว
อาจารย์ให้หวยถูกมาก่อน ทุกสำนักที่ดังเลยก็ว่าก่อนแม่น้ำหนึ่ง
อืม
ก่อนทั้งแม่น้ำหนึ่งก่อนทั้งอาจารย์นอตตี้ ที่ยังไม่ดัง
ค่ะ
ตอนนั้นอาจารย์ให้หวยนี่ มันหลายปีที่ผ่านมา หลายปีผ่านมาแต่อาจารย์ไม่เคยเปิดตัวไม่เคยให้ YouTube เข้าถ่าย
อ๋อ
ค่ะ
ครับไม่เคยลงนะครับ
คือให้ก็คือดังระดับตำบล
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ได้ดังระดับประเทศตอนนั้นอ่ะ3 ตัวอาจารย์ให้ออกเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย ให้ตัวไหนคือออกตัวนั้นเลย ที่อาจารย์ ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่นี่ก็3 ตัวตรง แต่ส่วนมากนี่คือเลขที่อาจารย์ให้เนี่ย มันจะออกแบบ คือว่าถ้ามีอะไรก็คือออกตัวนั้น บาง3 ตัวนี่มาตรงๆเลย งวดนี้ก็ถือว่าอาจารย์มองเห็น6สีแดง ก็ถือว่าเข้า
แล้ว767นะอาจารย์เห็นยังไง6ทำไมมัน กลับหัวเนาะเสียดายมาก
ก็ มันเห็นถ้าไม่หามก็เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง
ค่ะ
จะหวยเนี่ยมันจะเห็นแบบนี้เลยแล้วก็เหมือนกับที่อาจารย์เคยบอกเลขลูกศิษย์ไปช่วงนั้นน่ะถูกกันได้หลายแสนน่ะ ถูกกันเป็นล้านเลย
ค่ะ
งวดที่ออก686นานและหลายปีแล้วตั้งแต่ YouTube ไม่ได้มาถ่ายอาจารย์ให้686 668เลขมันออก 686มันก็ขึ้นอย่างนี้แหละ
686
ค่ะ
มันก็ขึ้นแบบนี้แหละ
เหมือนกับ979นี้
ใช่979อาจารย์
979งวดที่ผ่านมา
คิดว่าหวยออกหามแน่นอน สาธุลูกโชคดีเด้อ อาจารย์คิดว่าหวยจะออกหามแน่นอน อาจารย์ก็เลยให้ไปเลขหามเห็นไหม
ค่ะ
บางคนก็ไปกลับหัวก็ถูกกันเยอะอยู่
ครับ
อืม
แต่ว่ารองวดหน้าแล้วกัน งวดนี้แหละไม่ต้องงวดหน้าเนาะงวดนี้ที่จะถึงเนี่ยแหละ
ค่ะ
วันที่จะถึงอาจารย์
ค่ะ
วันที่1 กุมภาเนี่ยแหละ
ค่ะ
แต่ YouTube จะให้ YouTube ปล่อยวันไหนอาจารย์วันที่
ก็ YouTube นี่อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นหลังวันที่20
หลังวันที่10 เนาะ
ค่ะ
หลังวันที่20
อ๋อหลังวันที่10เดี๋ยวมาตาม
วันไหนก็ได้ นะครับ
วันไหนก็ได้แต่ว่าจะเป็นหลังวันที่20
ครับหลังวันที่20
ถ้าจะปล่อยช้ากว่านั้นกลัวจะไม่มีเลขซื้อหลายเนาะลอตเตอรี่จะหมด
จะหาซื้อลำบากมันจะหาซื้อไม่ได้
หาซื้อลำบาก ใช่
ต้องเอาตั้งแต่เนิ่นๆแล้ว
เนิ่นๆ
ครับแต่อาจจะมีโค้งสุดท้ายอีกวันหนึ่งก่อนหวยออก
ก็ อาจจะมีโค้งสุดท้ายอีกวันหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยว YouTube นี่ต้องเข้ามาวันที่29 30
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
โค้งสุดท้ายบอกค่ะ
รู้สึกว่าเลขฝันนี่จะมาแซง เลขนิมิตเหลือเกินแต่ก่อนนี้นิมิตนั่งตัวไหนออกตัวนั้น
ครับ
เลขฝันถ้าได้ฝันไม่มานะ
อืม
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยฝันตัวไหนออกตัวนั้นเลยเหมือนกับงวดนี้ฝัน16ออก61
แต่มาฝันตอนวันออกเนาะก็ไม่ทันแล้วเนาะครับอาจารย์
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายดีกว่าเอาไว้โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย ค่ะ
อืม
ต้องมาโค้งสุดท้ายรออาจารย์ฝัน เนาะ
ค่ะ
กดติดตาม
ไม่ใช่กดติดตามไว้นะลูกนะกดไลค์กดแชร์ไป
ค่ะ
ลองวันนี้แหละ
อาจารย์ฝากช่องให้ FC ติดตามหน่อยอาจารย์มีช่อง กดติดตามเลย FC นะครับ ช่องขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ช่อง
ช่องปโยโคราชค่ะ
พยโคราชมณี
นี่
Channel
ค่ะ
ลุงไก่
ไก่ Channel ครับ
Channel กดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์ไปเป็นกำลังใจให้
แอดมิน
แอดมินทุกคน
แอดมินนะครับ สู้ชีวิตนะครับแอดมินแต่ละคนนี่สู้นะอาจารย์นะ
ค่ะ ค่ะ
แอดมินนี่สู้ชีวิตมาก เดินทางไกลหลายกิโลเพื่อมาหาอาจารย์แต่ละคนเนี่ย
เพื่อ
ค่ะ
ไปถ่ายตรงนั้นตรงนี้
เพื่อ FC เนาะ
เพื่อ FC ทุกคน
เลขถูกก็ดีใจถ้าเลขไม่ถูกก็โดนด่า
มันเป็นสัจธรรม
ครับอาจารย์
ค่ะ
คนเราเนี่ยมันเป็นสัจธรรมนะเพราะว่า เราให้หวยเหมือนอาจารย์เนี่ยเคยให้หวยถูกมา 3-4 งวดสมัยก่อน 5-6 งวด ถูกทั้ง3 ตัว 2 ตัวแต่พอ ไม่ถูกงวดเดียว
โดนเลย
โดนด่า
ใช่ค่ะอาจารย์
โดนด่า
โดนเขาด่าว่า
ค่ะ
ไม่แม่นให้หวยไม่แม่นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ถูกแค่งวดเดียวเขาจะบอกเลยว่าเราให้หวยไม่แม่น
ใช่ จ้ะ ค่ะ
มันจะเป็นสัจธรรม
ใช่
เราต้องนี่แหละอาจารย์จะบอกเสมอเลยกับคนใกล้ตัวอาจารย์ว่า จะรู้นะว่าเนี่ยเรา เล่นอยู่กับความโลภของคนนะ
ครับ
ค่ะ
เล่นอยู่กับกิเลสนะเราต้องยอมรับสิ่งนี้ให้ได้
จ้ะ
ค่ะ
เพราะมันเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
คนด่ามีคนเกลียดมี
คนรักก็
คนรักมี
ชอบหนึ่ง
ครับ
เราจะให้ใครมาชอบเราเป็นไปไม่ได้แล้วเราเล่นกับความโลภด้วย
ใช่
ถ้าเขาได้อย่างสิ่งที่เขาต้องการเขาก็ว่าเราดี
ครับ
ค่ะ
เขาก็สรรเสริญเรา
ใช่
ถ้าเมื่อไหร่ เขาผิดหวังเขาก็อาจจะด่าเรา หาว่าเราอย่างนี้เราต้องยอมรับคือใครที่คิดเราก็คือปล่อยผ่านปล่อยวางนะถ้าจะเดินสายนี้กับอาจารย์ก็คือให้ปล่อยวาง ให้เดินตามสายกลางคือ ให้มีก็ให้เขา ตามที่เราเห็น
ครับ
ผิดถูกค่อยว่ากันอีกทีอันนี้คือ
ค่ะ
จะเป็นอาจารย์เพราะอาจารย์จะรู้ล่วงหน้าอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะ